สวัสดีครับ ผมเจนะครับ วันนี้จาก Winner Property นะครับ วันนี้เนี่ยก็พาทุกท่านนะครับมาชมบ้านดีๆนะครับที่โครงการ Pleno ดอนเมืองสรงประภานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูบ้านนะครับที่มีตกแต่งนะครับ แล้วก็พร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่เลยนะครับ
ในส่วนการเดินทางมา Pleno ดอนเมืองสรงประภา 30 นะครับ ถ้ามาจากเส้นวิภาวดีรังสิต วิ่งเข้าลอคอนโรดใกล้กับสนามบินดอนเมือง เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นสรงประภา ตรงวัดดอนเมือง กลับรถตรงข้ามซอยสรงประภา 9/1 หลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสรงประภา 30 อีกประมาณ 600 เมตร ผ่านโลตัสโกเฟรช สรงประภา 30 ครับ ส่วนถ้ามาจากทางด่วนบางปะอิน ปากเกร็ด อุดรรัตยา ให้ออกทางด่วนทางพิเศษศรีสมาน ขาออก ขับเข้าถนนศรีสมานสรงประภา ผ่านกรมการสื่อสารทหาร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสรงประภา 30 อีกประมาณ 600 เมตร ก็จะถึง Pleno ดอนเมืองสรงประภา 30 ครับ
ซึ่งตัวบ้านเนี่ยก็คือถ้ามองไปทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะใกล้ๆกับทางเข้าเลยนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้จะมีเหมือนมีพื้นที่นะครับ ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในบ้านนะครับ ซึ่งเข้ามาในส่วนแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับในบริเวณที่จอดรถนะครับ ก็จะมีพื้นที่จอดรถได้ถึง 2 คันนะครับ โดยที่ตัวความยาวเนี่ยเราสามารถจอดนะครับ ตรงนี้สามารถปิดประตูได้เนี่ยจอดกระบะได้ ถ้าเรามาดูตรงนี้ เนี่ยครับจอดแล้วก็ปิดรั้วได้นะครับ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่อยู่นะครับ เราสามารถจอดรถที่ยาวๆได้อย่างพวกกระบะ หรือว่ารถ SUV ใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านหน้าบ้านเนี่ยก็มีการ ต่อเติมนะครับทำพื้นแล้วก็ทำในเรื่องของ หลังคาไว้ให้แล้วเป็นหลังคาไวนิลนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ เวลาฝนตก โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน เข้ามานะครับในส่วนแรกนะครับที่ทุกท่านจะได้เจอนะครับ ก็จะเป็น living room นะครับ จะมีการตกแต่งไว้อย่างดีเลยนะครับ ที่คุมธีมได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องโซฟาเนี่ยจะเป็นไซส์ขนาดใหญ่พิเศษเลยนะครับ แล้วก็ โต๊ะนะครับ มีโต๊ะทานอาหารนะครับ แล้วก็โต๊ะหน้าทีวีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของทีวีนะครับ มีระยะการนั่งดูเนี่ยที่ค่อนข้างจะ สบายเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ถ้าเรามาดูตรงนี้ในพื้นที่ที่เป็น living area เนี่ย เราเข้ามานะครับ โต๊ะทานข้าวแบบ 6 ที่นั่งเลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับ ในบ้านหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำ2ห้องนะครับ ตรงนี้มี ตรงนี้มีการทำใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องของประตูก็มีการทำใหม่ด้วยนะครับ ใช้ของให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนถัดมานะครับในส่วนของหลังบ้านนะครับ ตัวหลังบ้านเนี่ยมีการต่อเติมนะครับ เพราะว่าถ้าเดิมๆก็จะไม่มีอะไร แต่นี้ก็คือมีการลงเสาเข็มนะครับ แบบ 6 เมตรไว้นะครับ แล้วก็มีการต่อเติมไว้จะมีครัวนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ในส่วนของครัวเนี่ยก็จะมีพื้นที่ระยะนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้อดีคือเนื่องจากว่ามันติดกับรั้วนะครับ เราสามารถที่จะมีช่องเปิดได้นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือมันไม่ติดกับบ้านหลังอื่น ถ้ากรณีสมมติในหมู่บ้านที่หลังบ้านชนกันนะครับ ตรงนี้ต้องปิดทึบ แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับ จะมีช่องแสงได้นะครับนี่ครับ ครัวมีเตาแก๊สอย่างดีนะครับ มีซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ในส่วนของ living room นะครับก็หมดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้น 2 นะครับ ซึ่งตัวชั้น 2 เนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องนอนนะครับ แล้วก็ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูชั้น 2 นะครับ ตามมาเลยครับ โอเคครับ ในส่วนของชั้น 2 นะครับ ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ ตรงมานะครับ ก็จะมีในส่วนห้องน้ำนะครับ จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือทุกคนสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็เรามาดูห้องแรกกันก่อนนะครับ เป็น Master Bedroom นะครับ ตัว Master Bedroom เนี่ยก็จะมีที่นอนนะครับ ขนาดใหญ่ อันนี้เป็นเตียงที่สั่งทำพิเศษเลยนะครับ ก็ จะเข้ากับตัวธีมทุกอย่างของห้องนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกระจกบานใหญ่เลยนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ ก็คือจะค่อนข้างเปิดโล่งนะครับ ดูแบบ ไม่อึดอัดนะครับ อาจจะเป็นบ้านทาวน์โฮมก็จริง แต่ว่าได้อารมณ์แบบบ้านเดี่ยวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีบิวตู้เสื้อผ้านะครับ แบบ 3 บานประตูนะครับเนี่ยฮะก็มีด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็มีแอร์นะครับของ Samsung นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของห้องนอนที่2นะครับก็เป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีที่นอนเนี่ยเป็น king size เลยนะครับ แล้วก็มีแอร์นะครับ ทุกห้องจะมีแอร์หมดเลยนะครับ ห้องถัดมาก็คือจะเป็นห้องนอน อันนี้ห้องนี้อาจจะห้องเล็กนิดนึงนะครับ ก็ถ้ามีเด็กเล็กหรืออะไรเงี้ยเราก็ถือว่าไซส์เนี่ยโอเคเลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวที่นอนนะครับที่สามารถขยายได้ ตรงนี้ก็ เพิ่มเข้ามานะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับบ้านในทำเลดีๆนะครับทำเลศักยภาพนะครับ ยังไงติดต่อมานะครับ ยังไงมาดูบ้านหลังจริงก่อนนะครับ แล้วจะถูกใจนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากสอบถามข้อมูลนะครับ แล้วก็อยากติดตามข้อมูลดีๆ บ้านดีๆนะครับ สามารถกด subscribe นะครับ และกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อให้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญนะครับ แล้วไว้เจอกันนะครับ ผมเจจาก Winner Property นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ